กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามื้อนี้เสนอเมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะจ้าพี่น้อง โอ้ยขออภัยหลายๆแล้วก็โรยเม็ดกระถินจ้า
ตกใจ
พี่น้องจ้ากินกับแคบหมูแล้วก็ผักชะอม
แม่ แม่
หมากมะระ
แม่
จ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า
แม่มันตกใจแม่ไอชื่อแบบนี้เลย นะ
ป๊าดฮ้อนค่ะฮ้อนแน่มาจ้าพี่น้องม้วนเส้นนำกันอีกแล้วจ้าวันนี้
กูเลยเหรอ
แซ่บ
ใช่เหรอ เอาเห็นไหม
ฮ้อนคักพี่น้องจ้าถ่ายคลิปอยู่ข้างบนบ้าน
เออ
ฮ้อนอีหลีเหรอเพื่ออะไร เปิดกล้องมากะอันนี้แล้วแหละตอนบ่ทันได้เปิดกล้องสร้างไว้แม่สิถ่ายคลิปเด้อมา
เราก็กินด้วยกันดิเราก็กินด้วยกันดิ
มาจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะมีแคบหมูพร้อมมะระจะแม่นวนคักม่วนกับแคบหมูจะไรกล่องมาเด้อจ้าพี่น้องจ้าอย่าสู้นั่นนี่ เดี๋ยวเบิ่งกองพร้อมเลยจ้ะพี่น้อง บูบาบบูบาบอยู่กองกันเลย มาจ้ะ
แม่ขอกระถิ่นหน่อย
ถั่วพู ไปรอแม่ข้างล่างไป
จะกินแค่นี้
มันร้อน
ไม่ร้อนหนูให้เป่ายุงกัดหนู
แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ จะมาตั้งกล้องแนวใดจ้ะพี่น้องเอ้ย ฟ้าวหลาย ฮ้อน ฮ้อนหลายแล้วก็เลยบ่จักอันนี้เลย
ให้ดู
บ่คิดว่าสิฮ้อนแบบบ้านนี้จ้ะพี่น้อง เม็ดกระถิน อย่าไปอ้าปากใส่กล้อง
อันนี้กินน้ำก่อนนะ
เป็นไร
เผ็ด
แคบหมู ฮ้อนหลายบ่ไหวจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า มันฮ้อนหลาย กินก็กินบ่แซ่บ บ่แล้วพัดลมขึ้นมาเปิด บ่คิดว่าสิฮ้อนปานนี้ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า